ลองมาทำสมการข้อนี้ดูนะคะ อายุพ่อลูก พ่อมีอายุมากกว่าลูก ยี่สิบสี่ ปี อีก สอง ปีข้างหน้าพ่อจะมีอายุเป็น สอง เท่าของลูก ปัจจุบันลูกอายุเท่าไหร่นะคะ ถ้าอยู่ในห้องสอบตีตารางเลยนะคะ เอาแบบที่เราเข้าใจได้ปัจจุบันลูกอายุเท่าไรนะคะ ให้ลูกเป็น x พ่อมีอายุมากกว่าลูก ยี่สิบสี่ ปี x บวก ยี่สิบสี่ อีก สอง ปีข้างหน้า สอง ปีข้างหน้า พ่อมีอายุเป็น สอง เท่าของลูก นำ สอง มาคูณ x บวก ยี่สิบสี่เท่ากับ สอง x บวก สี่สิบแปด เดิม สอง เป็นคูณนะคะ นำมาหาร สอง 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 สี่ ลูกอายุ ยี่สิบสี่ ปี ถ้าย้อนกลับไป ถ้าย้อนกลับไป นำ ยี่สิบสี่ ลบ สอง เท่ากับ ยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นลูกอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะ ตอบข้อหนึ่ง